สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Astro 5956 รู้แผนที่คุณก็มีทางเดิน เจอกันอีกแล้วนะคะกับคลิปการพยากรณ์ดวงภาพรวมแบบรายเดือน คลิปนี้จะเป็นของเดือนสิงหาคม 2564 สำหรับท่านที่เกิดราศีกรกฎ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 15 กรกฎาคมถึง 15 สิงหาคม และคนากรกฎก็สามารถชมคลิปนี้ได้เช่นกันค่ะ ขอบคุณคุณกรกฎทุกๆท่านเลยนะคะ ที่ยังคงอยู่เป็นกำลังใจให้กันและกันมาโดยตลอดนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ขอบพระคุณมากๆเลย แล้วก็ขอสวัสดีท่านที่เพิ่งเข้ามาชมคลิปนี้เป็นครั้งแรกด้วยเช่นกันนะคะ การพยากรณ์ในคลิปของเราจะเป็นการพยากรณ์แบบภาพรวมไม่ใช่ดวงส่วนตัวนะคะ เพราะว่าแต่ละท่านก็จะมีฐานดวงที่แตกต่างกันออกไปเนาะ แต่ถ้าเกิดว่าจะนำประโยชน์จากการฟังคลิปนี้เอาไปวางแผนหรือว่าเอาไปปรับใช้กันได้บ้าง ก็จะยินดีอย่างมากเลยค่ะ เข้าเรื่องเลยเนาะไม่เสียเวลานะคะ ในเดือนสิงหาคมนี้พอจะมีแนวโน้มหรือว่ามีอะไรที่เป็นประโยชน์ มาบอกกับคุณกรกฎกันได้บ้าง เดือนนี้นะคะ เห็นพลังงานของคุณกรกฎ สูงมาก เห็นความขยันขยันเหลือเกิน คุณอาจจะทำอะไรหลาย ๆ อย่างในเวลาเดียวกันก็ได้เนาะไปเรียนเข้ามาเป็นตัวเองแบบนี้เลยนะคะ ตามภาพเลย มุ่งมั่นเหลือเกินมีความภาคเพียรพยายามกับบางสิ่งบางอย่าง มันเหมือนกับว่าเรามีเป้าหมาย เราตั้งธงกับทำอะไรไว้บางอย่าง แล้วณเวลานี้ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ คุณกำลังจะทำตามแผนการที่คุณได้วางไว้ หรือกำลังดำเนินการในสิ่งที่คุณกำลังทำไม่เสร็จนะคะ ก่อนหน้านี้มันอาจจะต้องมีประเด็นเข้ามาทำให้เราไม่สามารถที่จะดำเนินการต่อได้สี่ถ้วยเข้ามาเนาะอยู่ในตำแหน่งของปัญหาแบบนี้นะคะ หรือว่ามันมีการได้เริ่มโปรเจกต์อะไรใหม่ๆก็ได้นะ มีการเรียนรู้อะไรใหม่ๆ เริ่มงานใหม่ได้เช่นกันหนึ่งไม้ก็เข้ามา แต่พอเราได้ทำงานไปแล้วเนี่ยมันก็มีวิกฤตหรือมันมีอะไรบางอย่างที่ สกัดกั้นคุณก็ได้ หรือว่าทำให้ตัวคุณต้องหยุดนิ่ง จะเป็นคนก็ได้นะคะ จะเป็นคนที่เตะตัดขาก็ได้นะ หรือว่าจะเป็นสถานการณ์ต่างๆก็ตามเนี่ย มันทำให้เราทำอะไรมากไม่ได้ มันต้องหยุดนิ่งค่ะ แต่ในเดือนนี้ทุกอย่างมันกำลังจะดำเนินการต่อ แล้วมันเห็นความขยันของคุณเหลือเกิน ไม่ว่าจะเจอปัญหาอะไรต่างๆ ไม่เคยถอยนะ เห็นไหมคะตามภาพเนี่ยจะเจอฝนฟ้าคะนองแบบ ฟ้าผ่าพายุอะไรก็ตามแต่คุณก็พยายามที่จะมุ่งมั่นน่ะ ขยันมากๆในการที่จะดำเนินการต่อให้มันถึงจุดหมายที่เราต้องการ ความหวังคุณมีมากๆเลย แล้วไม่ใช่เฉพาะความหวังอย่างเดียวนะคะ พลังคุณก็มาเต็มเลย คุณได้อัศวินไม้เข้ามา คุณได้คิงไม้เข้ามา ได้ไพ่เดอะสตาร์เข้ามานะคะ ความคาดหวังกับหัวใจที่แรงกล้าเนี่ยมันมาคู่กันหนึ่งดาบอยู่บนหัวแบบนี้ไฟแรงที่สุดเลยค่ะ คุณไม่เคยสนใจนะ ว่าอะไรจะต้องเกิดขึ้น แต่ตัวคุณจะมุ่งมั่นมากๆ คุณทุ่มเททุกอย่าง ทุ่มเทความรู้ ทุ่มเทแรงกาย แรงใจทุกอย่าง คุณทุ่มเทเหมือนกับเทน้ำทิ้งแบบนี้เลยอะค่ะ มันเหมือนว่าเรากำลังจะต้องเข้าแลกแล้วล่ะ คุณใช้พลังงานสูงมากเลยนะ 4 ดาบเข้ามานี่ เดี๋ยวอาจจะต้องเตือนเรื่องของสุขภาพเอาไว้นิดนึงเนาะ แต่เดี๋ยวค่อยไปว่ากันในเรื่องของสุขภาพล้วนๆเนาะ ตอนนี้อย่างที่ว่าไปนะคะ ในเมื่อคุณพลังคุณมาขนาดนี้แล้วไม่ว่าจะเจออะไรเนี่ย คุณพยายามจะดำเนินการต่อไปแล้วมันถึงฝั่งฝันไหมล่ะ มันจะสำเร็จ เสร็จสิ้นตามเป้าหมายที่เราได้วางแผนไว้หรือเปล่า ได้ค่ะ คุณได้คิงไม้มาเป็นไพ่ใบสรุปแบบนี้นะ แล้วคุณได้คิงถ้วยเข้ามาแบบนี้ ถ้าคนที่ฟังอยู่นะเวลานี้เป็นท่านชายก็จะได้รับประโยชน์ได้รับพลังงานมากที่สุด เอาเป็นว่าถ้าคุณฟังอยู่เป็นผู้ชายนะคะ สิ่งต่างๆที่คุณได้วางเป้าเอาไว้ แล้วก็กำลังจะเดินไปถึงเนี่ย มันมีโอกาสที่จะได้นะ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าถ้าเป็นสุภาพสตรีฟังอยู่แล้วคุณจะไม่ได้ในสิ่งที่คุณต้องการ ไม่ใช่ค่ะ ไม่ใช่ แต่อาจจะต้องมีผู้ชายเข้ามาเป็นส่วนร่วมในแผนการ หรือมีหัวหน้าผู้ชาย มีผู้ใหญ่ผู้ชายเข้ามาช่วยทำให้คุณสามารถจะไปถึงจุดมุ่งหมายนั้นได้ หรือว่าประสบความสำเร็จในสิ่งที่เราได้คาดหวังเอาไว้ด้วยเช่นกัน แต่ถ้าเป็นผู้ชายเนี่ยคุณจะทำมันด้วยมือของคุณเองเลยนะ โดยเฉพาะเรื่องอะไรก็ตามแต่ถ้ามันเกี่ยวเนื่องกับเรื่องของครอบครัว คุณกรกฎนะคะ โดยธรรมชาติโดยเนื้อแท้ของราศีนี้เนี่ย เป็นคนที่รักครอบครัวมากๆ เป็นรวมหมดนะคะ ไม่ใช่เฉพาะว่าสามีภรรยาอย่างเดียวนะ เป็นคุณพ่อคุณแม่ เป็นญาติพี่น้องทุกอย่างสิ่ง อะไรก็ตาม ถ้า มันมากระทบเรื่องของครอบครัวเรา คุณไม่ค่อยยอมค่ะ จะเป็นแบบนี้เนี่ย โดยซะส่วนใหญ่เลย หน้าไพ่ก็ค่อนข้างชัดเจนนะคะ พยายามทำทุกอย่างเพื่อครอบครัว เป็นการปกป้องคนในครอบครัวเราก็ได้ หรือทำให้ครอบครัวเรามีความสุขสบายมากขึ้น จะหนักหนาสากันแค่ไหน จะเหน็ดเหนื่อยถึงขั้นจะต้องนอนพักไม่ไหวแล้วเนี่ย หรือว่าจะต้องต่อสู้แค่ไหนเนี่ย คุณกรกฎยอมค่ะ ยอมเพื่อให้คนที่บ้าน หรือว่าคนในครอบครัวจะเป็นญาติพี่น้องก็ได้ ได้สบาย นี่คือความใจกว้าง นี่คือความเมตตา คือความใจใหญ่ของคุณมากๆเลย แต่ในเดือนนี้นะคะ สิ่งที่คุณได้คาดหวังไว้ โดยเฉพาะเรื่องของครอบครัวเนี่ย มันจะเป็นไปตามนั้นนะ หรือคุณกรกฎบางท่านกำลังจะทำอะไรบางอย่างอยู่แบบเงียบๆ เห็นการเก็บเนื้อเก็บตัวเข้ามาด้วยเช่นกันนะคะ 4 ดาบนะคะ ไม่ได้นิ่งธรรมดานะ 4 ถ้วย เขาก็ไม่ได้นิ่งแบบไม่ได้วางแผนหรือว่านิ่งแบบ สมองว่าง ไม่ใช่เลย เป็นการนิ่งแบบวางแผน อาจจะวางแผนคนเดียวเงียบๆก็ได้ Hermit เข้ามานะคะ เป็นการวางแผนที่จะหาทางออกหรือเป็นการวางแผนที่จะ ทำให้เราได้มีทางเลือกอื่นๆ ซึ่งจะนำไปสู่เป้าหมายที่เราได้ ต้องการเอาไว้ก็ได้เช่นกัน เป้าหมายนะคะในเดือนนี้เนี่ยมันมีโอกาสที่คุณจะสำเร็จได้แน่ๆ แต่คุณจะต้องแลกนะ ไม่ง่ายนะคะหนึ่งดาบเข้ามาในเมื่อว่ามันมีอาวุธแล้ว มันจะต้องฝ่าฟันค่ะ มันจะต้องต่อสู้ แต่เหนื่อยแล้วได้ ฮึดเนาะ ฮึดขึ้นนะคะ คุณจะสำเร็จได้แน่ๆล่ะเนาะ เข้าเรื่องงาน งานประจำในเดือนนี้นะคะ ก็อย่างที่บอกเลยว่าเหนื่อยมากจริงๆ <laughs> สิ่งต่างๆที่คุณได้เริ่มมาแล้วก่อนหน้านี้ในเดือนนี้คุณกำลังจะต้องดำเนินการ ให้มันสำเร็จเสร็จ จบไปให้ได้ มันก็จะต้องทั้งทุ่มเทอะไรทุกอย่างสิ่งเลย หรือถ้าเกิดว่าคุณรอเรื่องของโปรเจกต์ใหม่ โปรเจกต์ใหม่ โปรเจกต์ใหญ่ๆนะคะ หรือไม่ก็รอเรื่องของตำแหน่งมีการขยับขยายนู่นนี่นั่นเนี่ย คุณก็มีโอกาสเช่นเดียวกันนะ โดยเฉพาะท่านชาย สุภาพบุรุษนะคะ ถ้าฟังคลิปนี้อยู่ในโอกาสที่คุณจะ ไปได้ เรื่องของการพัฒนาขึ้น มีการได้รับการโปรโมทอะไรอย่างเงี้ย มันมีโอกาสเลยนะเนี่ย คุณได้คิงมา2ใบเลยนะคะ แล้วตำแหน่งของผู้ใหญ่2ใบนี้เนี่ย เขาให้ความเอ็นดูเรา The Star เข้ามานะคะ คือการเทน้ำ คือความชุ่มชื่น คือธาตุน้ำ เขาจะเห็นความสามารถของเราอะเพราะฉะนั้นมันมีโอกาสที่คุณจะได้รับการโปรโมทได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งแต่เดือนนี้มันเหนื่อยค่ะ มันต้องพิสูจน์ไง มันต้องพิสูจน์ว่าเราจัดการได้เราทำได้ อันนี้มันมีโอกาสมากๆเลย แต่ถ้างานประจำของเราไม่ได้เกี่ยวข้องว่าเราจะต้องรอ เรื่องของตำแหน่ง หรือว่ามีการปรับย้าย หรือว่า เรา กำลังจะทำอะไรให้มันเสร็จสิ้นไป ให้มันจบโปรเจกต์ไปในเดือนนี้ ถ้ามันไม่ได้เกี่ยวข้องเลยล่ะ ในเดือนนี้จะเป็นอย่างไรบ้าง ก็มองว่าคุณจะทำหลายอย่างในเวลาเดียวกันนะคะ แล้วสิ่งที่คุณจับอยู่ สิ่งที่คุณกำลังดำเนินการอยู่เนี่ย มันไม่ใช่เรื่องที่จะทำกันง่ายๆ บางครั้งมันอาจจะต้องใช้ทักษะเฉพาะตัวหรือเปล่า อัศวินไม้เข้ามานะคะ มันจะเป็นเรื่องของการเจรจาการติดต่อก็ได้ การ จะทำสัญญา การเจรจา การจะตกลงอะไรบางอย่างในเดือนนี้ คุณอาจจะต้องใช้ความอดทนค่อนข้างสูงมากๆเลยเนาะ แต่โอกาสมันได้ไหม มันก็มีโอกาสที่จะสำเร็จเหมือนกันนะคะ แต่ช่วงแรกๆมันจะดูยากหน่อยเจอสี่ดาบเข้ามาแบบนี้ มันมีอะไรมาสกัดกั้นเรา อันนี้ต้องระวัง อาจจะเป็นคนก็ได้ หรือจะเป็นเงื่อนไขอะไรบางอย่าง ต้องรอบคอบแล้วนะคะ เห็นไหมคะ มันมีอะไรมาสกัดกั้นเรา ทำให้เรากระดุกกระดิกอะไรไปไม่ได้ แต่ไม่ได้หมายความว่าเขาจะหยุดยั้งตัวคุณได้ ไม่ใช่ เพราะคุณก็จะพยายามมองหาทางอื่น คุณพยายามที่จะหาทางออกอื่นๆ มันได้ไหมล่ะ ได้ค่ะ ได้ แต่คุณต้องทุ่มเทเหลือเกินนะ อะไรก็ตามที่คุณคาดหวังเอาไว้ ช่วงแรกๆดูเหมือนจะยาก แต่ต่อไปคุณจะได้รับคำตอบที่คุณพอใจเลยนะ ฝ่าฟันต่ออีกนิดนึงนะคะ อย่าเพิ่งถอดใจเนาะ เข้าใจอยู่ว่ามันเบื่อหน่ายเหลือเกินกับสิ่งที่เรา กำลังจะทำอยู่เนี่ย แต่มันกำลังจะเสร็จแล้วค่ะ เห็นไหมคะ ผู้ชายคนนี้เขากำลังจะใส่หินก้อนสุดท้ายแล้ว มันกำลังจะเสร็จแล้วเนาะ ก็ค่อยๆไปนะคะ รอบคอบ ไม่ต้องบอกเรื่องของความรอบคอบหรอก คุณได้ Hermit เข้ามาแบบนี้เนี่ย สติคุณมาละ ปัญญาคุณมา สติกับปัญญาของคุณนี่แหละจะเป็นตัวทำให้คุณฝ่าฟันอุปสรรคไปได้เนาะ งานประจำมีประมาณนี้นะคะ แล้วถ้างานประจำยังดีๆอยู่ล่ะ มองเห็นเรื่องของช่างนะคะ การใช้การฝีมือทุกอย่างการช่าง การซ่อม อะไรต่างๆที่จะต้องใช้ทักษะเฉพาะตัว ซ่อมคอมพิวเตอร์ก็ได้ ซ่อมบ้านก็ได้ อะไรก็ตามนะคะ ที่ทำให้ ของที่มันเสียหายไปแล้วเนี่ยกลับขึ้นมาทำให้ มันดีขึ้น อันนี้มองว่าคุณยังคงจะไปได้อย่างดี หรือถ้าเรา เป็นงานประจำนะคะ อันนี้มันรวมไปถึงเจ้าของกิจการด้วยแล้วกัน แต่เดี๋ยวเราค่อยว่ากันเนาะ ถ้าเรางานประจำอยู่บริษัทของเรามันเกี่ยวข้องกับการซ่อมแซม หรือพวกอะไหล่ หรือพวกอุปกรณ์ที่มันเกี่ยวข้องกับการซ่อมแซมทั้งหลายเกี่ยวเนื่องกันเนี่ย ก็โอเคค่ะ คุณยังคงจะต้องทำงานหนักต่อไป แต่ก็ยังเห็นว่ายังอยู่ดีได้อยู่นะคะ แต่มันจะมีบางอาชีพนะที่จะต้องดูแลตัวเอง ให้มากหน่อยเลยเนี่ย เพราะว่ามันเห็นเรื่องของการ มันก็มีสิทธิ์ที่จะโดนพักงานก็ได้ หรือออกไปเลยก็ได้ โดยเฉพาะงานที่เกี่ยวข้องกับ ไม่ได้อยู่กับที่ค่ะ การที่ไม่ได้อยู่กับที่เท่าไหร่อาจจะเป็นการขนส่งก็ได้นะคะ หรือว่างานจะต้อง เอาเป็นว่าเนื้องานที่มันไม่ได้อยู่กับที่รวมทั้งหมดเลย ถ้าเกิดคุณทำงานนี้อยู่เนาะ แล้วก็มันอาจจะมีวิกฤตอะไรบางอย่างที่ทำให้เรารู้สึกว่า เฮ้ย มันจะมีโอกาสหรือเปล่าเนี่ย อันนี้ต้องตั้งรับให้มาก ต้องตั้งรับให้ดีเลยเนาะ 4 ดาบอาจจะต้องมีการ พักหรือว่ามีการหยุดไปบ้างเนาะ ไปบ้างนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณเจอปัญหาเรื่องนี้อยู่ คุณจะต้องนิ่งไว้ก่อนละ แล้วก็พยายามมองหาทางออกไว้บ้างก็จะดีนะคะ แต่มองว่าคุณก็หาทางออกได้นะ ให้ไปหาผู้ชายค่ะ ผู้ชายสามารถที่จะช่วยเหลือคุณได้ คุณมีคิงมา2ใบเนี่ย เขาสามารถที่จะช่วยเหลือคุณได้นะ ถ้าคุณจะต้องออกไปหรือมีประเด็นอะไรแรงๆเข้ามานะคะ แต่ถ้ามันเป็นสายงานอื่นก็ยังโอเค ก็ยังพอจะประคับประคองกันไปได้ เพราะคุณขยันขยัน มีงานหลักแล้วก็มีงานเสริมก็ได้เช่นเดียวกันนะขยันเหลือเกิน เพราะเป้าหมายของคุณก็มีเนาะคุณก็อยากจะให้มันสำเร็จตามเป้าหมายที่คุณได้วางไว้นั่นแหละค่ะ ต่อมาคนที่รองานใหม่ล่ะเป็นอย่างไรบ้างในเดือนนี้ เห็นการได้เริ่มต้นนะคะเนี่ยจริงๆหนึ่งไม้เข้ามามันก็น่าจะ มีข้อเสนออะไรที่เข้ามาก่อนหน้านี้แล้ว แล้วก็คุณรู้สึกไม่ค่อยโอเค จะปฏิเสธไปก็ได้หรือว่าเรารู้สึกว่าเราไม่เหมาะสมกับงานนั้นไกลบ้าหรือเปล่าสวัสดิการไม่ดีมันก็มีโอกาสที่คุณจะปฏิเสธงานใหม่ๆไปช่วงก่อนหน้านี้ก็ได้ แล้วในเดือนนี้มีโอกาสไหมหนึ่งดาบเข้ามา ก็เห็นว่ามีด้วยเช่นกันเจอ The Star เข้าไปเนาะสองใบนี้มันสวยนะคะการเริ่มต้นก็มีแต่มันจะดูยากกว่า ครั้งที่แล้วนิดนึง มันจะดูยากนิดนึงเพราะว่าการเริ่มต้นใหม่ของคุณพอเจอหนึ่งดาบเข้าไปมันต้องไฟนะคะ มันจะต้องสู้ ขอแค่ว่าใจคุณมันสู้ ใจคุณมันแบบมันพร้อมที่จะวิ่งชนน่ะพุ่งชนน่ะเหมือนกับอัศวินไม้แบบนี้นะคะ เกราะพร้อม สติปัญญาพร้อม มันรอที่จะตัวเราวิ่งเข้าชนน่ะถ้าเกิดว่าคุณวิ่งเข้าชนน่ะในเดือนนี้เนี่ย คนสัมภาษณ์หรือว่าเจอหัวหน้าที่เป็นผู้ชายเจ๋งมาก สวยงามมากเลย2ใบนี้นะคะ สวยเลยนะโดยเฉพาะงานที่เกี่ยวข้องกับที่ปรึกษาก็ได้นะ นี่ Hermit เข้ามานะคะ หรือว่าเป็นคนเบื้องหลังก็ได้ เป็นคนวางระบบก็ได้ ที่บอกว่าวางระบบเนี่ยไพ่ใบนี้นะคะ มันเหมือนกับคนเนี้ยเขา เป็นคนควบคุมทั้งหมด ทั้งแผนก ทั้งโครงการ ทั้งโครงสร้างเป็นคนควบคุม อันนี้ก็มองว่าสามารถจะมีโอกาสดีๆเข้ามาด้วยนะคะ แล้วก็งานอะไรอีกล่ะ งานที่มันเกี่ยวข้องกับการฟื้นฟู การเยียวยา เป็นนักกายภาพก็ได้นะคะ หรือมีการดูแลคนอะไรก็ตามที่มันเกี่ยวข้องกับการดูแลการรักษาการฟื้นฟู ไม่ว่าจะเป็นฟื้นฟูสภาพจิตใจ ฟื้นฟูร่างกาย ได้หมด เป็นแพทย์แผนปัจจุบันก็ได้ เป็นแพทย์แผนโบราณก็ได้นะคะ Hermit เนี่ยคนแก่ของโบราณโบราณ อันนี้มองว่าก็ยัง มีโอกาสที่จะได้รับ งานใหม่ก็ได้ King ถ้วยเข้ามานะคะ King ถ้วยจะเป็นเรื่องของความสวยงาม เรื่องของศัลยกรรม เรื่องของ จะเป็นของกินก็ได้ ของกินที่มันเป็นน้ำๆนะคะ หรือไม่ก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่มันเกี่ยวข้องกับความสวยความงาม ก็มองว่าพอจะมีโอกาสที่คุณจะได้รับข่าวดีเช่นเดียวกันเนาะ ในเดือนนี้คุณขยันขยันจริงๆ คุณกรกฎจ๋าคุณไม่เคยยอมแพ้เลยนะ มันเหนื่อยแหละ มันเหนื่อยแบบ เข้าแรกอะมันต้องเอาตัวเข้าแรกเลยอะแต่คุณได้ไงโอกาสคุณมีมาแล้วนะคะ คนที่รอ ขอโทษค่ะ <laughs> คนที่รองานใหม่ผ่านไปต่อมา ก็ธุรกิจส่วนตัวละ ธุรกิจส่วนตัวเนี่ยที่กล่าวไปก่อนหน้านี้นะคะ คนที่เป็นช่างอะสวยงามเลยในเดือนนี้ อะไรก็ตามที่เกี่ยวข้องกับงานฝีมือ การเป็นช่าง การซ่อมแซม สวยมาก สวยมากเลย โอเค มันอาจจะไม่ได้ดีโดดเด่นเท่าไหร่ เหมือนกับก่อนหน้านี้ โดยเศรษฐกิจแบบนี้มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายถูกไหมคะ แต่เอาเถอะในเดือนนี้เนี่ยก็ยังพอดำเนินต่อไปได้ แล้วก็ได้อย่างแบบมันเหนื่อยนะ เอาจริงๆ มันเหนื่อยงานก็เข้ามาเยอะก็จริง แต่คุณก็ได้สตางค์ตามที่เท่ากับที่คุณเหนื่อยนั่นแหละ ถ้ามันเป็นช่างเกี่ยวข้องกับงานฝีมือทั้งหลายนะคะ สวยมากเลย แล้วก็ธุรกิจส่วนตัวที่เป็น ทำในบ้าน เอาขอพูดเรื่องนี้อีกนิดนึง ทำในบ้านก็ได้ธุรกิจภายในครอบครัวก็ได้จะเล็กจะใหญ่อันเนี้ยมองว่าได้หมดเลยนะคะ มันเหนื่อยบ้างแหละ แล้วก็ ผลประกอบการมันก็ยังไม่ค่อยได้ดีโดด แต่คุณก็สามารถจะค่อยๆประคับประคองมันไปได้นะคะ แล้วก็ธุรกิจที่มันเกี่ยวข้องกับน้ำหอมก็ได้นะ ความสวยงามก็ยังพอจะค่อยๆขับเคลื่อนมันไปได้นะคะ หรือจริงๆเนี่ยมองว่าเป็นอาหารเสริมก็ได้นะคะ e The Star เนี่ย เพราะว่ามันแปลว่าเป็นการฟื้นฟู แล้วก็ทำการทำให้มันสวยขึ้น การดูแล การเยียวยา คนก็ได้นะคะ ก็อาหารเสริมเนี่ยมองว่าก็ยังอยู่ในธุรกิจที่ยังโอเค พอได้อยู่ สมุนไพร Hermit นะคะ คนแก่เนาะ แล้วก็ศาสตร์โบราณทุกอย่างสิ่งเลยเนี่ย ก็ยังคงจะพอประคับประคองกันไปได้บ้าง ถึงขั้นเหนื่อยเลยเอาจริงๆนะ มันเหนื่อยแหละ ก็ต้องย้ำว่าคุณจะต้องรู้ limit ของตัวเองนะคะ ถ้าเกิดว่ามันเข้ามาเยอะขนาดนี้เนี่ย ประเด็นคือสุขภาพมันจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ เอาขอให้มันจบเรื่องธุรกิจส่วนตัวไปก่อนนะ แต่ธุรกิจส่วนตัวอื่นๆที่ยังคงจะต้องประคับประคองมันก็ยังพอมีอยู่นะคะ ถ้าเป็นธุรกิจเกี่ยวข้องกับ เอาจริงๆเนี่ย ถ้ามันเป็นเหมือนกับการโครงแบบเป็นธุรกิจใหญ่ๆที่เกี่ยวข้องกับการสร้างบ้านนะเนาะ ไม่ใช่ว่าเป็นธุรกิจเล็กๆ ธุรกิจเล็กๆ หมายความว่า มันเหมือนกับว่าตัวเราเนี่ยเป็นช่างคนเดียว จัดการอะไรคนเดียว ทำด้วยมือของเราเองคนเดียวอันนี้ดี แต่ถ้าเราเป็นเจ้าของธุรกิจใหญ่ๆ ที่มันเกี่ยวข้องกับการสร้างบ้านเป็นโครงการใหญ่ๆมหึมาแบบนี้ เดือนนี้มันเห็นความต้องนิ่งอะค่ะ มันยังเห็นความเงียบๆอยู่เลยนะ ถ้าคุณจะไปต่อเนี่ยคุณก็ไปต่อได้ แต่มันก็ต้องแบบเหนื่อยมาก ต้องมีการโปรโมท ต้องมีการ มีการโปรโมชั่นอะไรมากมายเยอะเรื่องอยู่แหละแต่มันก็นะถ้าเกิดว่าคุณพยายามมากพอนะคะ มันโอกาสที่จะค่อยๆขับเคลื่อนน่ะมันก็ยังพอไปได้อยู่นะแล้วก็ธุรกิจส่วนตัวอีกอย่างหนึ่งที่ยังจะดูแบบเห็นความเหนื่อยๆอยู่เนี่ยมันเป็นเรื่องรถนะ เป็นธุรกิจส่วนตัวของเราเองเราจะมีเต็นท์รถก็ได้นะคะหรือว่ามีรถให้เช่าเนี่ยในเดือนนี้มันจะเห็นความเหนื่อย เข้ามาบ้างแหละแล้วก็ ถ้าเป็นธุรกิจส่วนตัวที่เราเป็นเซลล์ขายรถนะคะมันก็ยังเหนื่อยมากๆเลยเนาะค่อยๆประคับประคองกันไปแล้วกันเนาะต่อมาเรื่องเงิน ในเดือนนี้นะคะก็ตามภาพเลย10ใบนี้มีเหรียญเข้ามา1ใบ1ใบก็คือว่าแปะเหรียญเป็นตัวเองเนี่ยมันต้องขยันที่สุดเลยอะค่ะมันถึงจะพอใช้มันถึงจะพอประคับประคองกับ ค่าใช้จ่ายในครอบครัวไปได้ขยันขยันมันต้องมีรายได้จากหลายๆทางอะมันถึงจะอยู่ได้ถ้าคุณได้มีรายได้จากทางเดียวเนี่ย แย่นะมันจะเหนื่อยมากๆเลยนะคะเพราะว่าครอบครัวเราก็จะต้องดูแลเนาะเราไม่ได้ดูแลเฉพาะแค่ครอบครัวเราอย่างเดียวนะคะก็อย่างที่บอกไปคุณกรกฎน่ะ เป็นคนรักครอบครัวมากก็จะเผื่อแผ่ไปถึงญาติพี่น้องก็ได้เป็นถึงคุณพ่อคุณแม่ของคู่ของเราอันนี้มันหมดเลยอะพอเราจะต้องดูแลสักขนาดนี้แล้วถ้าเรามีรายได้ที่เดียวอะ มันก็จะยากหน่อยถ้าเกิดมีใครคิดอยากจะเริ่มมีอาชีพเสริมเข้ามาในเดือนนี้ลองดูค่ะลองดูซิว่าเราทำอะไรได้บ้างอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับ งานฝีมือเนี่ยสวยเลยนะลองดูนะคะว่าเราเก่งเรื่องอะไรเอาเรื่องนั้นออกมาเผื่อว่ามันจะสร้างรายได้กับตัวของคุณเองก็ได้นะโดยเฉพาะงานช่างงานฝีมืออะไรประมาณนี้นะคะ ต่อมาเรื่องเงินที่จะต้องเสียอีกสร้างบ้านหรือเปล่าคะหรือว่าซ่อมบ้านมันมีโอกาสนะที่บ้านอาจจะมีประเด็น เรื่องของ ระบบน้ำในบ้านก็ได้น้ำท่วมก็ได้นะคะหลังคารั่วซึมท่อน้ำอันเนี้ยมีประเด็นเข้ามาอาจจะต้องเสียสตุ้งสตังไปบ้างเนาะค่อยๆลองดูนะคะว่าเราจะจัดการอะไรยังไงได้บ้างแต่ทั้งหมดที่พูดไปเนี่ยไพ่สรุปคุณมันสวยไงคุณสามารถที่จะจัดการได้แค่ว่ามองหาทาง เลือกอื่นทาง รอดอื่นไว้บ้างเอาเป็นสแปร์ให้กับตัวเราอะนะคะยังไงระดับคิงแบบนี้คุณจะพยายามจะประคับประคองจัดการได้ด้วยจากสติปัญญาของตัวของคุณเองนั่นแหละ แล้วโชคลาภล่ะในเดือนนี้ โชคลาภเอาจริงๆก็ไม่ได้ชัดเท่าไหร่นะคะไม่ได้ชัดเท่าไหร่โอเคมี Hermit เข้ามาเนี่ยเป็นเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้คุณอาจจะได้เลขที่มาจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้นะลองดูเล็กๆน้อยๆเนาะแต่ไม่ชัดนะคะต้องย้ำเลยว่าถ้าเป็นโชคลาภเนี่ย ไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่แต่ลองดูสนุกๆเล็กๆน้อยๆก็พอเป็นไปได้นะคะต่อมาเรื่องของสุขภาพ สุขภาพในเดือนนี้เตือนเลยอย่างที่บอกไปนะคะว่ามันมีโอกาสที่คุณจะโหมงานหนักมากมันเหมือนกับว่าโครงการนี้จะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้วเราจะต้อง ใช้แรงทั้งหมดที่มีกระโดดตุ๊บลงไปทำเนี่ยหรือไม่ก็ขยันเหลือเกินทำอะไรหลายอย่างในเวลาเดียวกันแล้วก็ไม่ค่อยได้ห่วงสุขภาพสักเท่าไหร่เตือนเลยสี่ดาบไม่สวยค่ะเพราะว่าเท่าที่จับดวงของลูกค้ามานะเจอสี่ดาบเข้ามาปุ๊บเนี่ย ไม่ได้บอกให้กังวลนะคะมันขึ้นอยู่กับฐานดวงของแต่ละท่านด้วยนะต้องพิจารณาเรื่องนี้นะคะอย่ากังวลเนาะสี่ดาบเนี่ยเจอท่านที่ ต้องเข้าโรงพยาบาลมาแล้วอาจจะโควิดก็ได้หรือว่าเป็นอะไรต่างๆที่คุณจะต้องหยุดนิ่งอ่ะคุณจะต้องพักตัวเองอ่ะอาจจะไม่ใช่ว่าโควิดซะอย่างเดียวเนาะอาจจะเป็นแค่ ช่วงหลังบ่าไหล่ออฟฟิศซินโดรมทั้งหลายก็ต้องดูแลตัวเองนะคะ โรคคนแก่ทั้งหมดตาฝ้าฟางเรื่องหูเรื่องการปวดเมื่อยหลังบ่าไหล่อย่างที่ว่าไปเนี่ยอันนี้ต้องดูแลตัวเองให้มากเหลือเกินมันมีโอกาสที่คุณจะต้อง พักร่างหยุดอยู่บ้างไหม เพราะว่าถ้าเกิดว่าหักโหมมากจนเกินไปนะคะมันไม่ค่อยดีกับสุขภาพแหละต้องเตือนแล้วเนาะแล้วอีกอย่างหนึ่งเรื่องอะไรล่ะเป็นหวัดค่ะ เป็นหวัดเลยเนี่ยภูมิแพ้ก็ได้นะเพราะว่าไพ่ตัวของคุณเนี่ยมันเจอฝนฟ้าคะนองแบบนี้นะคะถ้าเกิดว่ามีภูมิแพ้อยู่แล้วต้องดูแลตัวเองให้มากเลยลองหาวิตามินซีมาทานนะคะอาจจะช่วยได้ก็ได้นะแล้วก็การแพ้นู่นแพ้นี่ ไม่ว่าจะเป็น ไซนัสนะคะหรือว่าเป็นการอาคันอะไรทั้งหลายเนี่ยดูแลตัวเองให้มากเลยเนาะส่วนประเด็นอื่นๆก็ไม่ได้ชัดเจนแล้วนะคะก็จะมีประมาณนี้ไม่ได้ข้ามประเด็นไหนไปเนาะในเดือนนี้ คุณกรกฎก็ขยันขยันนั่นแหละค่ะในเดือนนี้เป็นห่วงเรื่องสุขภาพนะคะ ขอจับให้เสริมซิว่าจะมีอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่าเอ่ยใน เดือนสิงหาคม 2564 นี้สำหรับท่านที่เกิดลัคนาราศีกรกฎ คุณกรกฎนะคะเป็นคนที่เข้ากับคนได้ง่ายมากเลยมีดาวจันทร์เป็นดาวประจำราศีเนี่ย แล้วก็รักครอบครัวรักบ้านรักหวง <laughs> หวงสถานที่ส่วนตัว อาจจะเก็บเนื้อเก็บตัวนิดนึงเนาะแต่ถ้าเกิดว่าออกอยู่กับสังคมอื่นๆนะคะก็เป็นคนที่ร่าเริงมากๆเลยนะเป็นคนที่เห็นอกเห็นใจคนอื่น เลยโดยเฉพาะคนในครอบครัวนี้ไม่ได้เลยแต่คนในครอบครัวไม่ได้เลยนะ <laughs> คุณกรกฎจะต้องแบบเนี่ยออกมาปกป้องสุดฤทธิ์เลยดีค่ะดี ขอพูดเรื่องนี้ก่อน <laughs> เรื่องนี้ก่อนนะคะ ไพ่ใบนี้นะคะ มันจะมีความคล้ายกันกับไอ อัศวินไม้เลยเช่นเดียวกันเนาะมันเป็นเรื่องของการเดินทางค่ะเอาการเดินทางถ้าคุณอยู่ในประเทศ ที่เดินทางได้เนาะไม่ว่าจะเป็นการเดินทางเรื่องของการทำงานหรือว่าเป็นการท่องเที่ยวหรือว่าอะไรก็ตามแต่ที่เราสามารถที่จะเดินทางได้ถ้าอยู่ในประเทศที่เดินทางได้ย้ำนะคะ ในเดือนนี้มีโอกาสที่จะเดินทางไหมมีโอกาสที่จะเดินทางนะและเป็นการเดินทางที่ทำเงินด้วยมีความโชคดีในเรื่องของการเดินทางด้วยนะไพ่ใบนี้จะให้คุณมากนะคะถ้าเกิดว่าตัวเราไม่ได้อยู่กับที่เป็นการท่องเที่ยวก็ได้หรือว่า เป็นการพักผ่อน <laughs> บางอย่างอะไรแบบนี้อันนี้มันเห็นเรื่องของการเดินทางแล้วมันมีความสุขเห็นไหมคะมันหลั่นล้ามากเลยเนี่ย ก็ถ้าเดินทางได้เนาะ ก็ควรจะต้องเดินทางไปแบบพักผ่อนบ้างก็จะดีนะคะ ต่อมาไพ่ใบนี้จริงๆคลิปนี้ก็ไม่ได้อยากจะลงลึกในรายละเอียดเรื่องของความรักสักเท่าไหร่นะคะแต่ในเมื่อขึ้นมาแล้วเราก็ขอพูดนิดหนึ่งก็แล้วกันเนาะไพ่ใบนี้นะคะถ้าเกิดว่าท่านใดมีประเด็นเรื่องของความรักกันมาก่อนหน้านี้จะเป็นคนในครอบครัวก็ได้ที่ไม่ได้แปลว่า เป็นเรื่องของคู่ ซะอย่างเดียวไม่ใช่นะคะจะเป็นความสัมพันธ์พ่อแม่พี่น้องหรือว่าเรื่องคู่ครองอะไรก็ตามแต่แล้วพอมีประเด็นเข้ามาเนี่ยมันทำให้คุณรู้สึกเบื่อเซ็งหรือว่ามีความเครียดนั่งหน้างอคอหักเหมือน <laughs> ปลาทูแม่กลองแบบนี้นะคะในเดือนนี้นะมองว่าเดี๋ยวคุณก็จะสามารถปรับความเข้าใจกันได้คุณก็จะมีการคุยมีการตกลงอะไรกันได้ซึ่งหมายความ มันแปลไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ แต่ก็นิดหนึ่งไพ่ใบนี้ก็แปลต่อเนื่องไปเลยนะคะ ถ้าความสัมพันธ์ของคุณมันกำลังจะดีขึ้นแล้วเนี่ย ให้ดูเรื่อง ของการบังคับกันนิดหนึ่ง อาจจะไม่ได้เป็นการบังคับตัว แบบชัดเจนเท่าไหร่มันเหมือนกับว่าเราอาจจะตีกรอบให้กับคนใกล้ตัวของเรามากจนเกินไปอันนี้ระวังเอาไว้นิดนึงนะคะเนี่ย เราจะเป็นคนนี้ก็ได้เราจะเป็นผู้หญิงคนที่อยู่ในกรงแบบนี้ก็ได้เช่นกันระวังเรื่องของการตีกรอบเอาไว้อยากจะให้อิสรภาพกันให้มากขึ้นเหมือนไพ่ใบนี้ค่ะมันคือการได้รับอิสรภาพมันคือความสนุกสนานมันคือมีความเสรีอ่ะถ้าคู่ใดลองสังเกตดูนะคะคู่ใดมีประเด็นเรื่องของการบีบบังคับคู่ของเราจนเกินไปเราจะเป็นผู้ถูกบีบหรือเราจะเป็นคนที่ออกกฎเกณฑ์บีบคู่ของเราก็ตามแต่ ก็อยากจะบอกว่ามันไม่ใช่ผลดีสักเท่าไหร่นะคะ คุยกันเนาะคุยกันนะคะว่าอันนี้เราโอเคอันนี้เราไม่โอเค ถ้าเราหาทางออกกันได้แล้วเนี่ยมองว่าความสัมพันธ์ในครอบครัวของคุณหรือว่าคู่ของคุณเนี่ย ก็จะยังคงดำเนินต่อไปได้เพราะว่าโดยปกติแล้วคุณกรกฎก็อย่างที่ว่านั่นแหละค่ะ ยังไงก็เป็นคนที่รักครอบครัวอยู่ดีนั่นแหละก็น่าจะหาทางออกกันได้นะคะเนาะต้องค่อยๆประคับประคองกันไปนะคะ Hermit เนี่ยใช้สติใช้ความ สุขุมรอบคอบหาทางออกได้ทั้งนั้นแหละเนาะหวังว่าคลิปนี้พอจะมีประโยชน์บ้างนะคะคุณกรกฎจ๋าเอาไปวางแผนเอาไปปรับใช้เนาะอะไรก็ถ้ามันมีแนวโน้มที่จะตรงกับสิ่งที่เราได้เจอเนี่ยก็หวังว่าพอจะมีประโยชน์ให้กับคุณกรกฎกันบ้างนั่นแหละ สิ่งที่สำคัญที่สุดเลยนะคะไม่ว่าเราจะเจอเรื่องอะไรก็ตามแต่กำลังใจค่ะกำลังใจมันเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดเลย การที่เราได้รับกำลังใจจากคนอื่นเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่ดีอยู่แล้ว แต่มันไม่นานค่ะมันจะแฟบลง เราก็จะฟูตอนที่เขาให้กำลังใจเรานั่นแหละ แต่ทั้งหมดทั้งมวลแล้วอ่ะพอลาเรากลับมาอยู่กับตัวเองแล้วเนี่ยถ้าเราแฟบลงเนี่ย มันก็จะกลับไปมีความทุกข์ความเครียดเหมือนเดิม มันจะดีกว่าไหมคะถ้าเกิดว่าตัวเราเป็นขุมพลังงานขุมกำลังใจของตัวเราเองพอต้องการเมื่อไหร่เราก็ไปดึงเอาออกมาใช้ได้มันก็จะมีความเข้มแข็งขึ้นเองโดยที่ไม่ต้องไปพึ่งพาใคร แล้วคุณก็สามารถจัดการทุกอย่างได้ด้วยตัวของคุณเอง กำลังใจสำคัญที่สุดนะคะขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้แล้วกันเนาะไม่ว่าคุณกรกฎกำลังจะเจอเรื่องอะไรอยู่นะคะดูแลตัวเองเนาะดูแลตัวเองด้วยนะคะวิกฤตนี้มันคงยังคงจะต้องอยู่กับเราไปอีกพักใหญ่ เลย ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขแล้วก็โชคดีนะคะขอจบคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้าเดือนหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ